ตอนมีเงินเยอะๆนี่ไม่เคยสนใจว่าบาปมีบุญมีความทุกข์นี้มันดีนะถ้าคนรู้จักควรจะขอบคุณมันที่มันทุกข์มันยากมันสอนเราให้รู้จักสินจากธรรมวิสังหราหรังเอเกเอกเจนันจะโอสทั่งยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนหนึ่งแต่มันจะกลาย เป็นยาอันวิเศษสำหรับรักษาโรคอีกคนหนึ่งความทุกข์ม่เหมือนยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนโง่แต่มันอาจจะเป็นธรรมโอสถสำหรับคนฉลาดอาศัยความทุกข์นั้นมาเป็นบทเรียนแล้วปฏิบัติธรรมก็จะได้พบสัจธรรมอันะเสริฐพระอรียเจ้าพระอรหันต์เมื่อท่านจะตาย มีจำนวนไม่น้อยท่านจะเบิ่งตามองโลกอย่างเต็มตาภาษาพระท่านเดว,วันนาคาวโลกนาคาวโลก